ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรารีบหน่อยนะพอมืดแล้วเราพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ เราต้องไปโรงเรียนนะ เราก็จะมาแจ้งนะคะว่าสกุชชี่ ที่เราไปรับมาเมื่อวานนี้เราไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานนะคะ ก็ได้มาเท่านี้นะ ใครสนใจก็ทักไลน์มาเลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ description box นะ นิ่มๆนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดก็มาถามในไลน์เลยนะคะ เราก็จะไม่พูดในนี้แล้วค่ะ ก็ เราให้เลือกหน้าได้นะคะ แต่เราไม่ให้เลือกสี ก็ตะกร้านี้นะคะชิ้นละยี่สิบห้าบาท แต่อันนี้ลดให้เหลือสิบห้าบาท เพราะว่ามันเป็นตำหนิรอยบีบอะ รอยบีบสงสัยแม่ค้าที่ไม่ใช่แม่ค้าหรอกค่ะ คือ ที่ร้านนะเขาไปดูแล้วเขาบีบบีบแล้วเขาก็คงไม่เอาอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้ดูให้ละเอียดเพราะเรารีบนะคะ เมื่อวานนี้นะ เราไปรับมานะ ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาบีบให้ดูเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ล็อตแรกนะคะ อันนี้แค่มาดูคร่าวๆนะ ว่า แค่นี้นะคะ คือของของ พอเรารีวิวของลูกค้านะคะ เราก็จะบีบแค่นี้ ถ้าเป็นอันใหญ่บีบแค่นี้ ถ้าเป็นอันเล็กบีบแค่นี้ เนี่ยเนี่ยบีบนะ แค่นะ แค่ใช้นิ้วเดียวนะคะ แต่ของเราจะบีบอย่างนี้อิอย่างนี้ น่ารัก อันนี้ไม่ใช่ล็อตที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือก็คือล็อตที่หนึ่งนั่นแหละ แต่ แบบ มันมาก่อนใครเขาไง ก็คือ อ้อแล้วจะมีหนึ่งอย่างนะคะ ที่จะมาบอกใน YouTube โอเค นะ ก็คือ เอ่อ เขาเรียกอะไรวะ อ๋อเออ ก็คือถ้าสมมติ สมมติ ถ้าสมมติไม่สมมตินะคะ เออสมมติแล้วถ้าสมมติว่าเรา สั่งของใช่ไหมไอพี่ พี่คนพี่สองอะพี่ ลายสองนะคะ ถ้าเขาส่งให้วันจันทร์นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ที่เหลือทั้ง โอ้ยรีวิวสกุชชี่ที่เหลือทั้งหมดนะคะ เราก็จะมารวมอันนั้นเอาอันนั้นมารวมเลยนะคะ ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกเลยดีกว่าค่ะ ก็อันอื่นไม่มีตำหนินะคะ นอกจากอันที่บอกไปนะ อันนี้นะคะ เป็นไอติมดิลาคุมะนะ นิ่มๆนะคะ สโลนิดๆนะ ก็เป็นหน้านี้ สโล บีบนิดเดียวนะคะ ไม่ได้บีบแรงนะคะ อันนี้สโลสุดเนี้ยมันจะแน่นๆด้วย เนี่ยค่ะ อันนี้ยี่สิบห้ายกเว้นตัวนี้สิบห้าบาท ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นมัฟฟินนะ อย่าอย่าบีบอย่าบีบอย่างนี้ ให้บีบแค่นี้พอ อันนี้ก็ไม่มีตำหนิล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้ามีตำหนิเราก็จะลดให้นะคะ เดี๋ยวมาบีบกันเลย นิ่มๆนะคะ ไม่ slow นะ นิ่มๆ slow ไหม ดูนะ ไม่ slow นะคะ นิ่มเฉยๆ กลิ่นหอมด้วยนะเวลาบีบ หอมมากอะ ได้กลิ่นไหม ไงโอเค มีเรื่องมาแจ้งแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ทักไลน์ดูที่ question box คือแบบ คือที่กดอะเวลาเรามาดู YouTube แล้วมันก็จะมีแบบอักษรแบบอิชอิชอย่างเงี้ย ก็กดว่าอึกแล้วมันก็จะจะ เยอะแยะนะคะ ก็ไปละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะ เอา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  บาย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 .